พี่น้องเอ๋ย เมืองอุดรพ่วมหอมเอา พี่น้องเฮาให้มาแว ลองมาหาเบิงแหน่ แวมายามเบิงก่อนนา มากินข้าวแม่นหวมกันพี่น้องเอ๋ย
กรมหลวงประจักษ์สร้างเมือง ลือเรื่องแหล่งธรรมะ อารยธรรม ห้าพันปี
หอมกลิ่นเมืองอุดรแทรกแซมซ้อน
ธานีผ้ามีขิด
อ้อยอินรวยรินไป
แดนเนรมิตทะเลบัวแดง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดอุดรธานี เพื่อร่วมแสดงมุทิตาจิต แด่รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด ที่เป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่า เสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจ ให้กับงานด้านบริหารการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ได้มาซึ่งมาตรฐานและคุณภาพในการจัดการศึกษาของประเทศชาติ จนครบวาระเกษียณอายุราชการ ขอคารวะในคุณงามความดีของทุกท่านมาณที่นี้
เมืองดีชื่อปทุมธานีชื่อเสียงนามนี้เขามีที่มา กราบองค์สมเด็จพระพุทธเลิศ
นางสาววิไล ปัสนจโน รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปทุมธานี
นามประทุมเป็นเมืองบัวเงิน
เราเรียนเพียงบักบัด ขยันศึกษาหาความรู้ วิชาการศิลปะ มาสุขปรือ ให้ลือชื่ออนุบาลราชบุรี ยามหยุดพักพักจริงไม่ทิ้ง
นางระพี โกมลนุสิทธิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลราชบุรี
ใจให้เบิกบาน ในสถานศึกษา
นายบัณฑิต พรสินชัย รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสระบุรี
ของการศึกษา แหล่งรวมวิชาและรวมน้ำใจ พวกเรายึดมั่น
ไปไหมยอดหญิงไปเที่ยวเมืองสิงห์กับพี่ เมืองสิงห์บุรี
นายวีรชัย ชมพู่ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรี
จันนันนา สละเลือดเนื้อเพื่อปวงประชารักษาแผ่นดินไทย ศัตรูรุกรานบางระจันนั้นยอมสู้ตาย
เมืองจันทบุรีเป็นศักดิ์ศรีแห่งเมืองบุรพา พระบรมราชานุ
นางบุญช่วยวิจาระ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจันทบุรี
สถิตในดวงกมลของชนชาวจันทบุรี
ปวงชนยิ้มอิ่มเอมสุขเกษมทั่วกันเป็นอาจิน ทรัพย์อนันต์ในดินมีสินอุดมอยู่ในนาที
ทิวทัศน์ล้วนสุข
ชัยภูมิสมนามมีปรางผู้งามเป็นมิ่งขวัญเมือง
นายสมสัน รือชา รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลชัยภูมิ
น้ำตกตาโตนใสสะอาด พระพุทธบาทภูผาสาหง อยู่ในกลางดงทั้งแผ่น
มุกดาหารถิ่นสำราญชายโค้ง
นางจินตนา เอี่ยวอุตมะ
ลง รุง
รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร
แก้วเสียดตา งามสง่าคู่เมืองน้ำมุกดาหาร เลอเลืองเป็นเมืองสู่อินโดจีน
โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด แกร่งดุจเพชรน้ำหนึ่งของภาคอีสานโรงเรียนดีเด่น พระราชทานอาคารสถานสะอาดสดใส
นายสมาน นาสมใจ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด
ใส่ใจสิ่งแวดล้อมพร้อมก้าวไป รับมือไกลการศึกษาของเยาวชน
คุณธรรมนำปัญญาวิชาเลิศก่อกำเนิดอนุบาลประสานสี พัฒนาเด็กไทยให้เก่งดี สามัคคีดังพี่น้องปรองดองกัน
นายสายัน กุลบุตร รองผู้อำนวยการ โรงเรียนอนุบาลเลย
เป็นศักดิ์ศรี อนุบาลลายงามเด่นรุ่งเรืองทวี สร้างสิทธิดีก้าวหน้าวิชาการ
นายสุภชัย แย้มฉาย รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ นายวิเชียร สามัญฤทธิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์
อนุบาลพะเยาเรื่องลือไกล สร้างเด็กไทยมีความรู้คู่คุณธรรม เกียรติประวัติ
นางจิตรลดา เปลืองวิชาธร รองผู้อำนวยการ โรงเรียนอนุบาลพะเยา
ชมภูเขางามเด่น เป็นสง่า ดูงามตาธงทิวปลิวสะบัด อนุบาลพะเยามาร่วมใจ
เมืองมะขามหวานอุทยานน้ำหนาวสีเทพเมืองเก่า เขาขอ
นางกมลวรรณ ผ่องพันงาม รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์
เลี้ยงลือวัฒนธรรมคุ้มพระดำน้ำสืบสานนานมาองค์พระพุทธมหา
อุทัยธานี เมืองนี้มีความ
นายวิทชัย ป้องคำ
กำเนิดตำนาน
รองผู้อำนวยการ
ราชวงศ์
โรงเรียนอนุบาลอุทัยธานี
เจ้าคุณทองคำท่านถือกำเนิดที่นี่ มีบุตรชายชื่อทองดีหลานชายคือทองดวงบุญมา
โอ้ลำปาง เค ลางนคร
นายกิตติกร แก้วใจ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลลำปาง เขลางรัฐอนุสรณ์
วัฒนธรรม สายทานเวลา ติเจ้าล้านนา
สถาบันอนุบาลสุโขทัย ขึ้นชื่อหรือไกล ด้วยใจยึดคำสอน เราเรียนดีเกียรติศักดิ์ศรีสถาวร อนุสรณ์ดุจนาวาวิชา
นางสุภดี สิริคง รองผู้อำนวยการ โรงเรียนอนุบาลสุโขทัย
ยืนสมสง่าธานีสถาน เกียรติพ่อคุณงามดำรงคงยืนนาน แผ่ไพศาลก้องไกลในความดี
พระแท่นศิลา ศรัทธาทั่วทิศพิศดูงามตา กราบสักการะ
นางนิตยา
ขอพรนำพา
แฟงสวัสดิ์
ขอให้ลูกยา
รองผู้อำนวยการ โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์
มีคู่รักสักที ผู้สอยดาวเหมือนมีมนต์สั่ง เหมือนดังเมืองทิพย์วิมานแมน นานว่า
วันนี้ พวกเรา ชาวดอกนกยูง ต่างมาร่วมพร้อมใจ ด้วยน้ำใสใจจริง น้อมคารวะ แด่บุคลากร ผู้ทรงคุณค่าทั้งสิบเจ็ดท่าน และจะสานต่อ งานพัฒนา ด้านการศึกษา ที่ท่านได้ดำเนินการมาให้ดียิ่งขึ้น สมกับศักดิ์ศรีของโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดสืบไป
แสกเด่น ชูการเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องพ้องรัก
ขอขอบพระคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ใคร สามัคคี ร่วมใจ กันเต็มที่ รักกันไว้ ด้วยน้ำใจ และไมตรี จากไปแล้วก็ยังมี ใจสัมพันธ์ คราใด เห็นดอกนกยูงบาน
ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่ง ไหนๆฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป วันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ ปลายขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ ตรงนี้ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้ โอ้ โอ้ โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป วันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ